ครับวันนี้มาพบกับสตาร์ทนะครับผมผมจะมาแนะนำรถครอบครัวไซส์นี้เลยจะเป็นแบรนด์อย่างยี่ห้อของทาง Honda ครับเป็น HONDA FREED ครับตัว หนึ่งจุดห้า นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับผมจะพาไปชมรายละเอียดตัวรถแต่ละคันกันครับผม
พูดถูก
ครับวันนี้เป็น HONDA FREED นะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับของทาง Honda นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับ นะครับอย่างคันแรกนี้เลยนะครับจะเป็นปี สองพันสิบ นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส อี นะครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็นเบาะประตูไฟฟ้าสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นเบาะหนังทำมาใหม่แล้วจะเป็นสีครีมนะครับหรือว่าสีเบจนะครับ นี่ครับรถค่อนข้างสวยนะครับทุกคันของผมเนี่ย นี่ครับแล้วก็ภายในสะอาดมากครับผมไม่มีช้ำเลยนะครับ นะครับ ด้านหน้าตัวรถนะครับคอนโซลคอนโซลใหม่กิฟครับผมพวงมาลัยไม่มีรอยถลอกเลยนะครับ มันจะเป็นรถค่อนข้างราคาถูกนะครับสำหรับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ นะครับข้างหน้าก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่พวงมาลัยตรงนี้จะไม่มีมัลติฟังก์ชันนะครับแล้วก็จะเป็นตัวหน้าจอ ตัว แอล ซี ดี ตัวนี้นะครับที่ติดตั้งเพิ่มเติมมานะครับของ อ่าโปเนียนะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับระบบแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับ ครับแล้วก็รถของผมค่อนข้างเดิมทุกคันนะครับ นี่ครับรถบ้านรถเดิมทุกคันนะครับ อย่างด้านหลังเนี่ยก็สามารถพับเบาะเก็บขึ้นได้นะครับตัวนี้ นะครับถ้าเก็บขึ้นได้ก็จะเป็นเหมือนทางฝั่งขวานะครับสามารถพับเก็บขึ้นไปอยู่ด้านบนเพื่อเก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้นะครับ ครับรถสะอาดสะอาดนะครับผ่อนอยู่ เจ็ดแปดพัน เท่านั้นเองแต่ได้รถครอบครัวนะครับใช้งาน แล้วอย่างอีกคันหนึ่งนะครับก็เป็นภายในสีดำนะครับคันนี้ก็เป็นเบาะหนังเหมือนกัน นี่ครับนี่ก็จะเป็นปีสองพันสิบเหมือนกันครับผม นี่ครับรถของผมสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานพร้อมส่งมอบนะครับผม นี่ครับสำหรับรถครอบครัวราคาประหยัดนะครับ ก็ตัวนี้ทำประตูไฟฟ้ามาสองฝั่งเลยนะครับมีประตูไฟฟ้าสองฝั่ง ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจเนี่ยสามารถโทรติดต่อนัดหมายผมเข้าดูรถได้เลยนะครับรถอยู่ที่ กรุงเทพนะครับอยู่แยกมีนบุรีนะครับ สำหรับลูกค้าที่หารถแนวครอบครัวรถเล็กไซส์ใหญ่ เอส ยู วี Fortuner หรือว่าพวกรุ่นอื่นๆนะครับผมก็มีนะครับ แต่นี้มานำเสนอเป็น HONDA FREED นะครับรถเจ็ดที่นั่ง ครับกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ นะครับคันนี้ก็สวยกิ๊บครับผม ครับรถสวยทุกคันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปชมอีกคันนึงครับเป็นปี สองพันสิบสามจุดสองพันสิบสี่ นะครับ อ่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินมาพร้อมกับล้อแม็กสิบห้านิ้วนะครับตกแต่งมาแล้วนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ชอบสีบรอนซ์เงินก็ติดต่อหาผมได้เลยตัวนี้จะเป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานเป็นเบาะผ้านะครับเป็นสีเบจนะครับ นะครับแล้วก็เป็นประตูไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ครับรถผมพร้อมส่งมอบทุกคันนะครับ เรามีรับประกันหลังการขาย เก้าสิบ วันหรือ สาม เดือนนะครับแล้วก็บริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยหนึ่งปีเลยนะครับ ครับสามารถฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนกันนะครับค่างวดผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทเท่านั้นเอง สำหรับรถครอบครัวนะครับไซส์เล็กตัวนี้เป็น HONDA FREED นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เนี่ยค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็จุคนได้เต็ม steam เลยเจ็ดคนนะครับผม ครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจติดต่อหาสตาร์ทได้เลยนะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด นะครับ นะครับหารถครอบครัวใช้งานอยากได้แบบไหนติดต่อหาสตาร์ทได้เลยนะครับ การันตีรถสวยทุกคันครับผมรถบ้านไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเลื่อมชำรุดสูญหายแน่นอนครับผม นะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อหาผมได้เลยนัดหมายเข้าดูรถหรือไม่สะดวกเข้ามาดูรถผมสามารถอัดวิดีโอเป็นรายคันให้ดูได้เลยนะครับมีไฟแนนซ์บริการวิ่งเซ็นต่างจังหวัดส่งมอบรถถึงหน้าบ้านเลยนะครับ นี่ครับติดต่อหาสตาร์ทได้เลยนะครับรถครอบครัว จริงๆมีอยู่ประมาณ ห้าถึงหก คันนะครับแต่นี้เอามารีวิวให้ดูเนี่ยอยู่สามคันนะครับผม ยังไงก็วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอบหน้าจะเอารถอะไรมาให้ดูเนี่ยเดี๋ยวติดตามกันเลยครับผม